คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
ร่วมปฏิบัติการโดย ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น
แล้วยายเนี่ยเริ่มไปตรงนั้นมากี่เดือนแล้ว
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
แม่เขาไปเจอลัทธิประหลาดเนี่ยแล้วเขาบอกแม่เขาเดินมาบอกเขาว่าเขาเจอพ่อของพระเยซูแล้ว
โลกจะแตกโควิดจะเกิดแกรู้หมดจะพูดอย่างนี้
จริงดิ
ค่ะ
เชิญค่ะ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 
ยายพี่พี่ขออนุญาตเขาเอาเขาเอาศพวางไว้ตรงไหน
ศพแล้วคะไปถามพระบิดาก่อนนะคะอย่าเพิ่งถามหนูค่ะเพราะว่าหนูไม่อนุญาตให้พูดได้ เชิญค่ะคุณหมอปลานะคะ
พี่พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนเปลี่ยนคุณคุณจะทำร้ายผมนะเนี่ยจะทำร้ายผมนะ
ไม่ค่ะ
นี่นี่จะทำร้ายไม่มันเดี๋ยวฟ้องนะ
ไม่ทำร้ายค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณจะทำร้ายเมื่อกี้คุณจะทำร้ายไม่คุณคุณไม่ได้หยอกคุณคุณบีบผมเลย
ดังแล้วทีนี้
คุณบีบผมเลย เหมือนไม่พอเหมือนไม่พอพอใจ
เหมือนหน้าไม่พอใจ
ไม่พอใจ
เขาทำอะไรหมอปลาคะ
หยิกอะบีบอะ
ขออนุญาตนะครับขอถอดรองเท้าด้านนอกนะครับ นี่นี่นี่เป็นใครครับเนี่ย
นี่บอกว่าจะเข้ามาถอดรองเท้านะ
อ๋อปฏิบัติครับ
พระบิดาแป๊บนึงนะ
ปฏิบัติธรรมนี่ถือศีลกันกี่ข้อครับพี่ถือศีลยังไงปฏิบัติธรรม
ศีลข้อเดียว
ข้อเดียว
เออ
เป็นยังไงครับ
หาข้อเพราะมันศีลนั่นความผิดของศีลข้อละเว้นของศีลว่าข้อปฏิบัติก็ละเว้นออก
ข้อข้อเดียวคือไงครับข้อเดียวทำอะไร
รักษาใจ
รักษาใจ
เออให้ปกติว่าให้เดือดร้อนก็ผู้ใด
ถ้าผมตกทุกข์ได้ยากผมนึกถึงพระบิดาพระบิดาก็ช่วยคือผมก็จะเบาบางไปอย่างนี้นะครับ
อะไรบ้างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากแกครับ
มันก็อยู่กับใจแหละครับ
ไม่ไม่เห็นเขาบอกว่าเรือนร่างแกศักดิ์สิทธิ์เกือบหมดเลย
ทุกอย่าง
จริงเหรอ
ครับ
สาธุอย่างเช่นยังไงบ้าง
ทุกอย่าง
อาทิเช่นอาทิเช่น
เนี่ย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 
ไหนไหนอะไรทำดิ
เบิ้งดูเนี่ยมันมีมาได้เนี่ยก็ลูกของมัน
อันนี้คือถ้าหนูกินแล้วมันจะ
ก็ให้กินวาสนาไปวาสนามันว่าให้
นี่นี่นี่ขอกันใหญ่เลย
อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะคะ
แล้วถ้าเป็นอย่างบอกบอก
แล้วอันนี้ทำทำไงต่อนะอ๋อ
อุ้ย
ไม่
พี่มันช่วยยังไงอ่ะ
เป็นมโหสถ
คือเป็นยา
เหนือกว่ายาสภาพดี
จริงเหรอฮะ
ใช่ใช่
โควิด
ก็บอกว่าทุกอย่างแล้วนะคะ
รักษา
รักษาโควิดได้ด้วยเหรอครับ
บ่รักษา
เสมหะได้ไหม
ไล่มันออก
อ๋อไล่ไล่โควิดออกไป
เออบ่รักษา
วิญญาณเข้าแล้วครับเอาวิญญาณเข้า
วิญญาณอยากเขา
หยุด บอกกูได้ผู้เดียว หยุด
มาดีแล้ว โฆษณานำที่มา
ถ้าถ้าถ้าอยากรู้ถามผมเองนะ ไปถามพี่เขาเลยครับครับไปถามพี่เขาเลยตรงเลย
พี่ร้องไห้ทำไมพี่ร้องไห้ทำไมครับพี่ครับ
ไม่พูดไม่ให้ร้องไห้
พูดเลยพูด
มีอะไรพูดไป
น้อยใจค่ะ
น้อยใจเรื่องอะไรจ๊ะ
น้อยใจที่ว่าพวกเจ้าทั้งหลายนี่แหละไม่รู้อะไร ท่านองค์พระบิดาเนี่ยก็คือองค์พระบิดาที่สร้างโลกนี้
ทำไมพี่ถึงคิดว่าท่านเป็นผู้สร้างโลกนี้ครับ
ผู้ที่ว่าเอาดินเอาทุกสิ่งทุกอย่างสรรพเสร็จทั้งหลายที่มาอยู่ในนี้
ท่านสร้างโลกยังไงอะครับพี่
ก็เอาสรรพสัตว์ทุกอย่างที่เอามาจากเบื้องบน
ที่ปกติเรามีศาสนา มีพระพุทธเจ้า มีพระเยซู มีศาสนา
มีทุกอย่างรวมกันหมด ไม่มีศาสนาใดทั้งนั้น
พระบิดานี่ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าอีกเหรอครับ
พระบิดานี้ก็คือผู้สร้างโลก
พี่โทษนะเมื่อก่อนเคยนับถือศาสนาไหมครับ
นับถือเหมือนกัน
แต่
แต่ว่าพอมาเจอท่านแล้ว ก็เลยรู้ว่า
รู้ว่า
อันนี้มันคือของจริง
อ๋อเหนือก
เพราะว่ายุคของพระพุทธเจ้ามันหมดไปแล้วองค์พระบิดานี้คือพระเมตยะ
เมตยะ
ชื่อ
ได้ฉี่ได้ไหม
ได้นั่นนั่นเหี่ยวนั่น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 
โอเค ขออนุญาตเอาฉี่นะ
เออนั่นนั่นนั่น
ตั้งแต่อยู่มา
ไปลำไย
สิบกว่าปี
มึงไปกินเลย
อยู่ไหนอ่ะ
นี่แหละ
ฉี่ของพระบิดา เดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยว
เออ
อ๋อพี่ก็จะกินฉี่ให้ดูนะคะ
อันนี้คือเป็นวิธีการทำความเคารพ ทำกี่ครั้งอะครับ
กราบเก้าครั้ง จุ่มดูดกินเลยค่ะ แล้วมันมีเหลือไหมล่ะ
ดีแล้ว
ไม่มีเหลือพวกเรากิน
ถ้าถ้าอยากรู้ถามผมเองนะถามพี่เขาเลยถามพี่เขาเลย
สุขภาพดีแข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
มันไปคนไม่เหม็นหรอครับ
ไม่เหม็นค่ะ
ไม่มีกลิ่นนะคะ
มีแต่หอม
นอกจากคนจิตไม่ดีเท่านั้นค่ะที่จะได้กลิ่น
เคยมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับเราไหม
มีค่ะ
มีหลายอย่างเลยค่ะ
อะไรครับ
น้ำอมฤตอะค่ะ มันรักษาได้หลายอย่างนะคะ มีอยู่นี่มันมียาแบบไม่ต้องใช้ยาหมอ คือมียาของเราเลยอะค่ะ
น้ำอมฤตคือบ่อที่พระบิดาท่านฉี่ใส่ใช่ไหมฮะ ทำไมเราถึงเชื่อว่าฉี่ของท่านสะอาดบริสุทธิ์และจะทำให้เราหายป่วย
คือมัน
ก็มันเป็นยา
เป็นให้เห็นกับตาเลยค่ะพี่ วันนั้นถ้าหนูจำไม่ผิดตอนตื่นนอนมาหนูรู้สึกปวดหัวปวดท้อง แล้วพอทีนี้ หนูเข้าไปกราบท่านตามปกติ ก็ดื่มน้ำอมฤตปุ๊บ มันรู้สึกจะทำให้เราว่าโล่งจากที่ปวดท้องปวดหัวมันก็เริ่มเบาบางขึ้นนะคะ
ให้ลูกศิษย์กินปัสสาวะกินเสมหะรวมถึงขี้ไคลเพื่อเป็นยารักษาโรคนั้นต้องขอเรียนว่ากรณีดังกล่าวถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับเนื่องจากเป็นของเสียที่ขับออกจากร่างกายซึ่งจะมีเชื้อโรคชนิดต่างๆทั้งเชื้อแบคทีเรียพยาธิและปรสิตขณะที่เสมหะอาจเป็นพาหะนำตัวอ่อนของพยาธิลำไส้และโรคทางเดินหายใจหลายชนิดทั้งวัณโรคและโควิด สิบเก้า ครับ
พระบิดาขอโทษนะถ้าสมมติว่าวัน
อย่าเอาอย่าขอโทษอย่าพูด
อย่าขอโทษ
ขออภัย
ขออภัย
ขอโทษจะได้โทษไปเรื่อย
ถ้าขออภัยก็จะได้อภัย
ขออภัยจะได้อภัยต้องบอกไว้ก่อนที่ทางจะผิด
โอเคขออภัยนะครับถ้าสมมุติว่ามีคนมากล่าวหาพระบิดาว่าทำให้ครอบครัวแตกแยกพระบิดาจะบอกเขายังไงครับ
บอกเขาไม่ได้
ต้องปล่อยไป
จิตใครจิตมัน
มาอยู่มาอยู่กี่ปีแล้วฮะ
มาอยู่สิบปีแล้วค่ะ
รู้จักท่านได้ยังไง
อ๋อหนูมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
มากับใคร
มากับยายค่ะ
แล้วคุณยายอยู่ยังอยู่ไหมฮะ
คุณยายเสียแล้วค่ะคุณยายเจ็ดสิบแล้วค่ะ
แล้วศพก็อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่นี่ค่ะ
พี่อยู่ที่นี่เหรอ
ผมจะไม่ได้อยู่อยู่เหมือนเหมือนกับว่าบ้านอยู่นี่แต่ผมก็
อยู่ที่นี่เหรอ
เข้ามาบ้าน
อยู่ที่นี่เหรอ
ความจริงผมอยู่ต่างอำเภอ
พี่
ต่างจังหวัด
แล้วเขาศพวางวางวางไว้ตรงไหนมั้ง
นะ
ศพวางไว้ตรงไหนมั้ง
จะต้องให้พ่ออนุญาตก่อน
แต่พี่รู้ใช่ไหม
รู้หมดนะครับ
มีประมาณกี่ศพ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดศพแล้วศพพวกนี้เป็นศพของใครบ้างอะพี่
ศพของท่านเรียกอยู่ที่นี่ท่านเรียกลูก ลูกสาวลูกนางแล้วก็มเหสีในอดีต
แล้วศพนี่เน่ามันมันไม่เหม็นเหรอพี่
ก็หอมนะพูดตามจริงนะครับ
เพื่อนเพื่อน มีในเนี้ยมีอยู่สิบเอ็ดศพ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเมื่อก่อนเคยใส่ผ้าเหลืองมาก่อนนะ
แต่ก่อนเขาบวชมาก่อนเหรอพี่
ครับ
คือเมื่อกี้สอบข้อเท็จจริงพี่เขาเนี่ยพระองค์เนี่ยชื่อพระเมตยะที่เนี่ยชื่อทุ่งยั้งทุ่งยั้งอะไรนะพี่นะ
ทุ่งยั้งเมืองฝัง
อ่าส่วนน้ำอมฤตเนี่ยคือน้ำปัสสาวะ นะครับแล้วก็ศพมีอยู่จริงอยู่ตามกระท่อมเอ่อ มีอยู่อยู่รวมกัน
แล้วศพนี่หนักมันมันไม่เหม็นเหรอพี่
ก็หอมนะ
ไม่ไม่ไม่มีกลิ่นนะคะคนจิตไม่ดีเท่านั้นค่ะที่จะได้กลิ่นพระองค์
คุณมาถึงขนาดนี้แล้วคุณอยากรู้คุณต้องต้องพิสูจน์นะครับ
ก็แน่แต่เที่ยงเป็นที่ส่วนที่เรามือรวมไป
แต่ท่านก็ไม่ได้วิ่งไม่ออกกำลังกายไง
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าท่านจมูกไม่ดีนะฮะ ชัดมากเลยฮะ
ลองดู
แล้วแต่บุคคลบอกแล้วแต่
เหม็นไหม
เหม็นไหมคะพี่
มีกลิ่นมีกลิ่นของเอ่อคนนะครับกลิ่นกลิ่นเนื้อหนังกลิ่นปกติ ก็มีกลิ่นไม่ไม่ใช่ว่า
เนี่ยอย่างถูเนี่ยถูดมดมถูถูถูเองดมเองดมจริง ถูเองดมเอง
ถูเองดมเอง
ถูไปถูไว้ถูเร็ว ถูเร็วออก
ออกนะ
ลองดมแขนดูสิดมดูสิได้กลิ่นมนุษย์ไหม
มัน
ก็ยังมีกลิ่นก็ยังมีกลิ่นอยู่ฮะ
กลิ่นแบบไหน
หอม
กลิ่นกลิ่นคนอ่ะกลิ่นเนื้อคนกลิ่นมันกลิ่นข้าวอะไรใช่ครับ
นี่ไม่มี อย่าพูดสิ่งที่มันเป็นไปไปไม่ได้
พวกคุณมารวมตัวทำไมผมไม่เข้าใจพวกคุณมาทำไมเนี่ยคุณมาทำไมผมยังงงเลยมันอยู่พวกคุณมา
คือเมื่อกี้เนี่ยเจอแม่แล้วนะ
แม่บอกว่า
แม่บอกว่าพวกมึงมาทำไม มาทำลายพระบิดาพระบิดาจะลงโทษพวกมึง
ทุกข้อหาผมจะ งัดข้อกฎหมายมาซัดกันให้เต็มที่เลย
ก็เอาไป